พระอธิการธรรมนูญฉายาปุณฺณโก เจ้าอาวาสวัดหนองพลวงหมู่ที่สามตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดพิธีถวายองค์พระประธานอุโบสถโดยมีพลตำรวจโทวิษณุม่วงแพรศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีรวมไทยรองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานจุดเทียนธูปหน้าพระพุทธโสธรในอุโบสถเนื่องในงานพิธีถวายองค์พระประธานอุโบสถโดยมีนายธนคลและนางสาวดรุณีมากทรัพย์สุโขพร้อมกับครอบครัวเป็นประธานการจัดสร้างองค์พระพุทธโสธรที่มีฐานเป็นสีแดงเพื่อนำถวายเป็นพระประธานในอุโบสถวัดหนองพลวงเพื่อให้พระสงฆ์ได้ประกอบกิจการของสงฆ์และในการนี้ได้นิมนต์พระครูนิเทศธรรมกิติเจ้าอาวาสวัดสระเกศทำพิธีเบิกเนตรและพิธีปิดทององค์พระพุทธโสธรก่อนจะเข้าสู่พิธีพราหมณ์พระครูพัชรคูหาภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดถ้ำวังนางนั่งปรกจิตตภาวนาเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลในองค์พระประธานเพื่อประกอบกิจการของคณะสงฆ์ต่อไป โดยที่ในขณะมีการประกอบพิธีบวงสรวงบูชาพระประธานพระพุทธโสธรก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่มาร่วมงานออกอาการฟ้อนรำร่วมรำคู่กับคณะของนางรำที่มารำถวายเป็นกุศลในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้